อาเธอร์
So,
อ่า
what are we doing, Dutch?
เราทำไงดี ดัช
Take this if you want.
ผมนำก็ได้นะถ้าคุณต้องการ
Just make the call. You want to take the lead?
จัดมาเลย
Go.
อยากนำก็จัดไป
Okay,
เอได้
I'll go first.
ผมนะผู้นำอยู่แล้ว เอ้ย ชิบหายแล้ว
O'Driscolls! You're dead, you sons of bitches!
ปืนลั่น อือยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่ แน่
I'm moving up! Put some firepower on me!
เร็วเร็วเร็ว เร็วนำหน้าแล้ว ทุกคนตามมา ดีมาก เราคือผู้นำเราคือผู้นำปาก โป๊ะหมวกหลุด มืดไปสองนัด เติมกระสุนจังหวะนี้
Look out! Look out! We got more of those cabins to the right.
ร้อยดีมากทุกคน
You think you can take us?
โอ้โห เต็มกระบาล
This is only gonna end with you.
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆอืม สลับมุมยิงหน่อยอือหือมันไม่โดนหัว
Still got some in those cabins.
โดนหมวกอีกแล้ว แม่นเหลือเกินนะหมวกน่ะแม่นเหลือเกิน มาจูกระสุน เล็ง ยิงดีสวย โป๊ะ เข้าซอกอกเต็มที่ไอ้หมอนี่ ปุ้งโดนหัวไป สวย ขวามือ ยิงขา ยิงอะไรของกูวะเนี่ย อืม หัวมา เหลืออีกคนนึงเอ้ยอีกสอง บรรจุกระสุนเข้าที่กำบัง เอ้า อย่าเผยตัวอย่าเผยตัว ดีสวยเข้าที่กำบัง เหลืออีกคนนึง มามุมอับมุมอับมุมอับ เต็มหมวก สูบบุหรี่มันไม่ดี เลิกได้เลิกครับ แต่ถ้าเลิกไม่ได้ผมมีขาย
Come on.
อ่าเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีคล้องบ่วงบาศที่ถูกต้องนะฮะ อันดับแรกนะครับ เลือกรถสู้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็พยายามครับขี่ม้าตอดเข้าไปใกล้ๆครับผมจากนั้นกดเล็งฮะกดเล็งแล้ว เหวี่ยงเลยครับผม
No, you don't.
อย่าลืมเบรกครับเอี๊ยะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
You're coming.
<laughs> นายมากับฉันซะดีๆไอ้หนู
Please, please, you don't need to do this.
<laughs> อย่าได้โปรดได้โปรดคุณไม่ต้องทำแบบนี้หรอก <laughs> นี่ ไหนดูซิมี อะไร
Now, I'm just gonna...
You got me mixed up with someone else.
<laughs> ได้แหวนแล้ว มานี่ อืม มานี่มาแต่ตัวทิ้งหมวกไว้นี่
Please don't.
มับ ไป
What's your name, boy?
ชื่ออะไรไอ้ หนุ่ม
I don't know.
ผม ไม่รู้
You don't know your name?
มึงไม่รู้ชื่อตัวเองเหรอ
Kieran.
คี เลน
Kieran what?
คีเลนอะไร
Kieran Duffy.
ดัฟฟี่คีเลนดัฟฟี่ เออ
I ain't gonna lie to you.
ฉันจะไม่โกหกนายนะ
This is a real bad
นี่จะเป็นวัน ที่โคตรแย่ของนายเลยคีเลนดัฟฟี่
Where are you taking me?
คุณจะพาผมไปไหน
Somewhere you ain't gonna like.
บางที่ที่นายไม่ชอบไง
What are you gonna do to me?
ทำไมคุณจะทำอะไรผม
Something you ain't gonna like.
บางอย่างที่ นายไม่ชอบใจ
So I'd advise you
เพราะงั้นฉันจะแนะนำให้นาย
breath for screaming.
เก็บแรงไว้กรีดร้องแล้วกันนะ <laughs> ไอ้โรคจิต มันเหรอ กูนี่แหละ